สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บหอยอีกแล้วนะคะ วันนี้มีผู้คนมาเก็บหอยกันเยอะเลยค่ะ ถึงแม้จะเป็นเดือนมีนาคมนะคะ อากาศก็ยังเย็นอยู่ค่ะ วันที่มาเก็บเนี่ยก็มีฝนตกโปรยปลายนะคะ คงจะมาเก็บเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ จะเก็บอีกทีนึงก็คือเดือนกันยาค่ะ เพราะระดับน้ำทะเลจะไม่ลงมาไกลมากขนาดนี้แล้วนะคะ ที่นี่นะคะ ด้านหลังของเกาะนี้ก็จะมีแต่หอยแมลงภู่ทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆ ซึ่งหอยพวกนี้ก็จะจมอยู่ใต้น้ำนะคะ ปกติ ที่เห็นสองคนด้านหลังนั้นเขามาหาปูนะคะ ปูที่ค้างอยู่ตามโขดหินนะคะ เขาก็ต้องพลิก ก้อนหินขึ้นมานะคะ บางทีปูมันแอบซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ผู้คนแถวนี้มาเก็บกันนะคะ ตอนมาถึงเนี่ยเขาจะมีการแจกขนาดใบที่ว่าไว้เทียบขนาดนะคะ ว่าเราจะเก็บหอยหรือว่าเก็บปูหรือว่าเก็บอะไร เขาจะมีขนาดไม่ให้เล็กกว่านั้นนะคะ ถ้าเล็กกว่านั้นก็คือต้องโยนลงทะเลไปนะคะ เก็บขึ้นมาไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมายค่ะ เนี่ยค่ะ เขาหาปูกันค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราเก็บได้แล้วนะคะ เราก็ปีนกลับขึ้นไปนะคะ วันนี้ลื่นมากเลยนะคะ เพราะว่ามันมีฝนตกโปรยปลายลงมาตลอดเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ คือทางขึ้นทางลงของเรานะคะ ขึ้นลงลำบากค่ะ เลยไม่ค่อยมีคนนิยมมาเก็บเท่าไหร่นะคะ นี่แหละค่ะ ต้องปีนป่ายขึ้นไปนะคะ ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงพอนะคะ ก็จะขึ้นลงลำบากค่ะ เราต้องเดินไต่ขึ้นไปตามชะง่อนหินนี่นะคะ ต้องระมัดระวังเต็มที่เลยค่ะ กว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนนั้นได้ นี่ก็เดินสวนกับคนที่เขามาหาปูนะคะ คนที่มาหาปูเนี่ยเขาก็จะมีเหล็กยาวๆนะคะ เอาไว้คอยแทงเข้าไปตามชะง่อนตามก้อนหินนะคะ เราก็จะรู้ว่ามีปูอยู่หรือไม่มีนะคะ วันนี้เราเอารถเข็นมาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ไหวค่ะ ระยะทางหิ้วกลับบ้านนะมันไกลค่ะ พอมาถึงเราก็โยนรถเข็นเอาไว้แล้วเราก็ลงไปนะคะ ไม่ได้เอารถเข็นลงไปด้วย เพราะมันไต่ขึ้นลงลำบากนะคะ นี่ค่ะ ผู้คนก็มาหาหอยหาปู หลากหลายนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบอะไรนะคะ อันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ แต่ผู้คนก็ยังหากันอยู่นะคะ น้ำทะเลก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เราต้องรู้เวลาน้ำขึ้นน้ำลงให้แม่นยำเลยนะคะ แต่ก็อาศัยตามๆเข้าไปนะคะ พอเขาเลิกเมื่อไหร่เราก็เลิก แถวนี้จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ลมแรงมาก นี่นะคะ ระยะทางไกลจากบ้านมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ